สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ขอเชิญทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาช่องนี้นะคะ ช่อง Thida เจ็ดแปดเก้า แอท Thida เจ็ดแปดเก้า นะคะ ใครที่เข้ามาเจอกันคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดตามแล้วหรือไม่ได้ติดตาม ขอยินดี ต้อนรับเชิญท่านเข้ามาในช่องนี้นะคะ ทุกท่านนะคะ ก่อนรับฟังคำทำนายนะจ๊ะ มีจารย์ผู้อ่านมี แนวมาเสนอเด้อค่ะเด้อนะคะ เป็นกำไรองค์พ่อพญานาคนะคะ แล้วก็มีแหวนด้วยเป็นเซตนะคะ ใครสนใจนะคะ เป็นน้ำเมตตานะคะ ใส่หนึ่งละสวยสองนะคะ ปลุกเสกแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ต้องไปปลุกเสกอีกนะคะ ส่วนนะคะนี่คือนะคะอ่าองค์พ่อพระพิฆเนศควายชิงช้าและหนูมูสิกะปลุกเสกทางพราหมณ์แล้วเรียบร้อยมีนะเมตตานะคะ ใครใส่นะเออใครใส่สวยมีนะเมตตาอันนี้บูชานะคะ ไม่ว่าคุณจะไปตั้งอยู่ตรงไหน อธิษฐานหนึ่งท่านนะคะ ก็ จะให้ นะเมตตาค้าขายดีนะคะ และใครสนใจก็ทักมาหาอาจารย์แล้วกันนะคะ มาเรามาให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะ ในหัวข้อ ชีวิตเราฟ้า ฟ้าหลังฝนนะคะ เป็นอย่างไรนะคะ ฟ้าหลังฝนชีวิตของเราเป็นอย่างไรนะคะ ขอ energy ไพ่ใบแรกขอให้ออกมานะ ฟ้าหลังฝนนะคะ เป็นอย่างไรชีวิตของเรานะ ขอให้ไพ่ออกมา ตรงกับผู้คนที่เข้ามาเห็นนะคะ อันนี้คือดวงแรนดอมนะอาจจะตรงของคุณหรือไม่ตรงก็ได้นะ เป็นคนหมู่มากนะคะ ถ้าตรงหรือฟังด้วยดุลวินิจวิเคราะห์ได้นะจ๊ะ ขอไปต่อนะ ฟ้าชีวิต ฟ้าหลังฝนเป็นอย่างไร ขอดูไพ่ใบนี้ โอ้โห The Emperor ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงความคุณคิดแต่เรื่องความก้าวหน้า ความมั่นคง อ่า เป็นคนที่รักความเจริญงอกเงยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง อยากจะก้าวหน้าในอาชีพในหน้าที่การงานนะคะ ชีวิตที่ผ่านมายะ ชีวิตที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะย่ำแย่เนาะ แต่ตอนนี้นะปัจจุบันนะคะ ชีวิตของคุณเพราะเราหัวข้อ ชีวิตเราฟ้าหลังฝนเป็นอย่างไร ณ ปัจจุบันนี้คุณอยู่ใน ถ้าบอกแล้วนะตอนนี้คุณสามารถเป็นคนที่ได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเป็นไปได้ หรือถ้ายังไม่ได้เร็วๆนี้คุณจะมีโอกาสนะคะ ชีวิตการงานของคุณจะมั่นคงมั่งคั่งนะคะ ชีวิตของคุณจะดีขึ้นในทุกช่องทางนะคะ มาขอดูหน่อยนะคะ energy ดีมากไพ่ใบนี้บ่งบอก ฟ้าหลังฝนดีมากค่ะ ชีวิตของคุณจะมีแต่ความก้าวหน้า จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีแต่สิ่งดีๆหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตนะนะคะ ต่อจากนี้ไปนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะคะ นี่คือบ่งบอกได้เลยนะคะ ขอดูไพ่ใบต่อไปนะจ๊ะ เป็นอย่างไรนะคะ ขอ energy นะคะ ฟ้าหลังฝนนะคะ หลังจากฟ้าหลังฝนเป็นอย่างไรนะคะ อันนี้เป็นได้ทั้งชายและหญิงนะคะ ชีวิตฟ้าหลังฝนนะ ที่ผ่านมาเจอแต่สิ่งแย่ๆมาแล้วนะคะ หัวข้อของเราฟ้าหลังฝนไพ่ใบแรกเป็นอย่างไร โอ้โห Knight of Swords นะคะธาตุลมมิถุนตุลคุมนะคะ ตอนนี้คุณไม่คิดอะไรแล้ว คิดแต่ความก้าวหน้าอยากจะกระโดดรับความสำเร็จทั้งชายและหญิงให้กับกันแล้วนะ ใครที่ไม่เคยทำอะไรสำเร็จที่ผ่านมา หรือล้มลุกคลุกคลานต่อจากนี้ไปคุณตั้งเป้าตั้งตั้งใจไว้จะทำให้มันสำเร็จให้ได้นะคะ ขอแสดงความยินดีนะ นี่คือฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ อันนี้ตามคำพูด ตามหัวข้อเราเลยนะ ฟ้าหลังฝนนะคะ ชีวิตดีมากนะธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมนะคะ เป็นคนที่ชอบเดินทางก็ได้ ชอบเดินทางไกลก็ได้ทำงานที่เป็นต้องเดินทางบ่อยก็ได้ งานทำได้หลายแขนงนะคะ มาขอไพ่ใบต่อนะคะ Eight of Wands เห็นไหมการงานขยับคนที่เริ่มต้นงานใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ผลิดอกออกผลธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคุณทำถ้าหากใครมาเจอคลิปนี้ ถ้าหากคุณเริ่มต้นการใหม่ เริ่มต้นเรียน เริ่มต้นศึกษา เริ่มต้นธุรกิจใหม่ คุณจะได้มาเจอคลิปนี้นะคะ เริ่มต้นแล้วดีไหมดีสิคะ เพราะผลิดอกออกผลจะงอกเงยงอกงามดีค่ะ ไม่มีคำไม่น่าจะมีคำว่าขาดทุนแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหมผลิดอกออกผลดีนะคะ สมกับคำว่าฟ้าหลังฝนนะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ ขอดูไพ่ใบที่ต่อไปค่ะ โอ้โห Knight of Cup นะคะ คุณชอบเดินทาง เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ พูดจาไพเราะเพราะพริ้งนะคะ ใครที่เข้ามาใกล้คุณนะคะ ชอบหลงเสน่ห์คุณเป็นไปได้นะคะ หรือถ้าคุณอยากจะเอา อ่าถ้วยไปมอบให้ใครหรือเปล่านะจ๊ะธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ชอบเดินทางชอบเดินเที่ยว เดินทางท่องเที่ยวเป็นไปได้นะจ๊ะ โอ้โห มาทั้ง King Knight ดาบ Knight Knight of Cup นะคะ บ่งบอกถึงความเก่งความฉลาดความแข็งความอ่อน ความแข็งอ่าแข็งแกร่ง อ่อน เป็น ทั้งแข็งทั้งอ่อนในตัวนะคะ คุณเป็นคนที่เก่งมากนะอ่ะขอดูอีกนะ โอ้โห The Magician ต้องบอกว่าคุณเป็นคนที่เก่งมากนะ ตอนนี้นะคะ คุณเรียนคุณสามารถทำงานได้ทุกแขนงวิชา เป็นหมอดูได้ เป็นหมอได้ ทุกอาชีพได้ทุกอาชีพต้องบอกว่านะคะ คุณดินน้ำลมไฟคุณควบคุมมันเป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีเซนส์ดีนะ อย่าคิดสิ่งที่บ่ดีเด้อค่ะเด้อต้องบอกว่าคิดแต่สิ่งดีๆนะ ต่อจากนี้ไปมันจะอยู่ในสิ่งที่คุณปรารถนา คุณคิดแต่สิ่งดีๆ แล้วคุณจะได้คุณ ถ้าคุณคิดสิ่งไม่ดีคุณก็จะได้สิ่งไม่ดี ถ้าคิดแต่เรื่องดีๆ คุณจะสำเร็จนะตามที่หวังเลยค่ะ ดินน้ำลมไฟคุณคว้าไว้หมดได้เลยนะ The Magician เป็นคนที่เก่งมาก ได้ทุกแขนงวิชานะคะ เป็นหมอดูยังได้เลยค่ะนะ เป็นครูบาอาจารย์ได้ เป็นนักวิทยากรได้ ได้ทุกอย่างเป็นมัคคุเทศก์ได้ในชอบเดินทางได้ค่ะนะ อยู่ที่คุณเลยค่ะ เริ่มต้นใครเริ่มเพราะเราเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วเนาะอ่ะขอดูไพ่ใบนี้ โอ้โห Two of Cups ถ้าหากใครเคยมีความรักที่ไม่ดีนะคะ เจอคู่รักที่ไม่ดีนะคะ คุณมีโอกาสนะ ได้เจอคนคู่รักที่ดี คู่รักที่สมหวัง คู่รักที่สามารถไปต่อกันได้ยาวๆเลยค่ะ เพราะสมกับคำว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะคะ ไพ่ใบนี้บอกคู่รักแท้นะคะ รักแท้ เห็นไหม โอ้ รักกันมากดูตาจ้องตานะคะ ขอแสดงความยินดีนะ ถ้าใครมาเจอคลิปนี้ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอนะคะ นะอ่ะ ขอดูขยายต่อนะคะ เป็นอย่างไรอีกชีวิตของคุณนะคะ โอ้โห The Empress โอ้โห The Empress เลิศหรูดูแพง มีเสน่ห์ มีนะเมตตาดีเห็นไหม ถ้าไพ่ใบนี้ Emperor Emperor ขึ้น ไพ่ใบนี้มา Empress ต้องบอกคำว่าคุณเป็นคนที่คู่ควรที่จะมั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่เพียบพร้อมนะคะ เป็นคนที่ใครๆอยากเข้ามาให้ให้รู้จัก จากรู้จักคุณว่างั้น ต้องบอกว่า ต้องบอกว่าอยากรู้จัก มีความเป็นแม่สูง มีเมตตาจิตสูงนะคะ แล้วก็คุณเป็นคนที่หาเงินเก่ง มีความเพียบพร้อมนะคะ อ่า ถ้าเป็น Queen เหรียญนะคะ Queen of Wands Queen of Pentacle มามิกรวมเป็นคุณคนเดียว เป็นผู้หญิงคนคนเดียวถึงเป็น The Empress ได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องบอกว่านะคะ คุณเป็นคนที่พัฒนาจากคำว่าเป็นคนธรรมดา ต้องบอกว่าเป็นคนธรรมดา ตอนนี้กลายเป็นราชินีนะคะ ใครๆก็อยากอยู่ใกล้ ใครๆก็อยากเข้ามาหา คุณมีเพียบพร้อมค่ะ ตอนนี้เด้อ คุณมีเพียบพร้อม ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็น The Emperor มีเพียบพร้อม งานเงินนะคะ อาจจะค่ะ อาจจะขาดแค่เรื่องความรักที่อยากได้เห็นไหม กำแต่กำลังจะมีเข้ามาคนรักที่ดีนะคะ เนี่ย จะมีแล้ว จะมีเข้ามาแล้วคนรักที่ดีนะคะ โอ้โห Ten of Cup เห็นไหม ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ กดกระดิ่งน้อมรับรัวๆได้เลยค่ะนะคะ ถ้าคุณรอคนใหม่คุณจะสมหวังนะคะ ถ้าคุณรอคนใหม่จะสมหวัง ถ้าคุณรอคนเก่า คนเก่าก็จะกลับมา หรือคนใหม่ก็จะเป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวเรามาให้ดูสรุปว่าตอนสุดท้ายเป็นคนเก่าหรือคนใหม่นะ แต่ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอเห็นไหม สิบถ้วยนะคะ มีโอกาสได้แต่งมีความสุข มีครอบครัว มี มีความมั่งคั่งร่ำรวย กรกฎพิจิกมีนธาตุน้ำนะคะ นะคะ Empress ธาตุดินเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ โอ้โห สมกับคำว่าฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ เรามาดูไพ่ใบขยายนะ ไพ่ใบขยาย โอ้โห Four of Pentacles คุณตอนนี้คิดอยู่เรื่องทำยังไงจะเก็บเงินได้มากขึ้น ยังหวงแหนความรักความสัมพันธ์การเงินนะคะ ยังอยากให้เงินอยู่กับเรายาวๆ หรือตีไปได้ ถ้าหากคุณนะคะ มีความรักดีอยู่แล้ว คุณก็ยังเก็บความรักนั้นไว้ดีนะคะ ไม่อยากให้มัน ออกไปจากชีวิตคุณนะคะ หรือมีใครเข้ามาที่ดีคุณจะเก็บความรักที่ดีไว้แบบนี้เลย ไม่ให้ห่างจากกายคุณ หรือคุณจะทำแต่สิ่งดีๆให้กับเขานั่นเองนะคะ เห็นไหม คุณยังหวงแหนความรักความสัมพันธ์นะคะ คุณยังหวงแหนความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือมีโอกาสเป็นไปได้นะคะ คนรักที่คุณมีอยู่ณปัจจุบัน คุณยังกอดเก็บความรักความรู้สึกนั้นไว้ไว้เลยนะคะ โอเค ขอขยายนะจ๊ะ ขอขยายไพ่อีกนะ ไพ่ใบนี้ The Chariot นะคะ นะคะ ถ้าหากคุณมี commitment นะคะ The Chariot เป็นราศีกรกฎเป็นไปได้นะคะ ราศีกรกฎนะคะ เป็นคนต่างชาติ เป็นทหาร เป็นคนที่มียศ มีตำแหน่งก็ได้นะ แฟนของคุณ คนของคุณ คนที่คุณรู้จักนะคะ มีโอกาสวางแผน วางแปลนมาหาคุณ ข้ามน้ำข้ามทะเล หรืออยู่ถิ่นแดนไกลเป็นต่างชาติได้นะคะ กำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ผู้ใดรอคนต่างชาติมีโอกาสเป็นไปได้เพราะ The Emperor มีแบบเป็นคนต่างชาติได้ เป็นคนที่เป็นข้าราชการได้ เป็นคนที่มีตำแหน่งสูงได้ เป็นเจ้าของบริษัทได้ ผู้ชายคนนี้ต้องบอกว่าคนที่เข้ามาในชีวิตคุณเป็นคนรวยพอแน่นอน confirm ให้ล้านเปอร์เซ็นต์นะ แต่รวยของแต่ละคนมันความรวยของแต่ละคนวัดค่ากันบ่ได้เด้อ มาขอดูไพ่ใบอีกหนึ่งใบนะ ไพ่ใบนี้ Knight of Wands โอ้โห มีความกระตือรือร้นมาหาแน่นอน confirm นะคะ ใครที่รอคนรัก ใครที่รอสิ่งที่สำเร็จ ใครที่รอความ success คุณได้แน่นอน ทุกอย่างผลิดอกออกผลงอกเงยดี ความรักก็งอกเงยดี การงานงอกเงยดี ถ้าหากใครทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆ ก็ประสบผลสำเร็จนะคะ ขอแสดงความยินดีนะ ไม่มีไพ่เสียขึ้นมาสักใบนะคะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ คุณจะสมหวังในความรักนะคะ เป็นเป็นอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นความรักของคนเก่า หรือคนใหม่ แต่คนใหม่แน่นอนนะคะ แล้วคนคนเป็นเป็นได้ได้ความรักที่ดี เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เป็นใหม่หรือเก่าหรือเป็นอย่างไร โอเค เรามาดูเรื่องความรักกันนะคะ ขอให้ไพ่อันนี้บ่งบอกออกมานะคะ เป็นอย่างไร โอเค ขอให้ไพ่ออกมานะคะ เป็นอย่างไร ขอดูหน่อยนะคะ ไพ่สื่อออกมาเป็นจังไดนะคะ อ่ะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ Having family issue โอ้ ให้ครอบครัวช่วย ตะกี้โดดออกมาแล้วอาจารย์ไม่เอานะไพ่ใบนี้ ตะกี้กระโดดออกมา ตะกี้นะที่กระโดดออกมาแล้วอาจารย์ไม่หยิบนะไพ่ใบนี้เพราะอาจารย์ก็เข้าไปในอีก ผู้อ่านเอาเข้าไปในอีก Healing family issue ให้ครอบครัวช่วยนะจ๊ะนะให้แค่หรือถ้าคนถ้าว่าเป็นไปได้คนเก่าให้ครอบครัวช่วยเจรจา ให้คนในคนที่รู้จักให้ครอบครัวช่วยเหลือ คุยและเจรจานะปรึกษาเขาว่าต้องทำยังไงนะคะอ่ะขอดูอีกนะไพ่ใบนี้คืออะไร Playfulness เป็นได้ทั้งเก่าและใหม่นะคะ คุณจะได้กลับมาอ้อนกันอีก คุณจะได้กลับมาพูดคุยกันอีก คุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกนั่นเองนะคะ Playfulness นะคะอ่ะขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ ว่าสิเป็นจังใดนะคะ หัวข้อฟ้าหลังฝนของเรานี้ดีมากนะคะไพ่สำรับนี้ชุดนี้นะ ใครมาเจอนะคะ Soulmate โอ้ยต้องบอกคำว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นใหม่หรือเก่า ถ้าคุณจะตัดสินใจไปกับคนเก่านะคะ เขาก็เป็น soulmate ของคุณ แต่ถ้าคุณจะตัดสินใจไปกับคนใหม่ เขาก็เป็นคนรักที่ดีและเป็น soulmate ของคุณนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่นะคะ ขอบอกเขาคือ soulmate ของคุณ เขาคือคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ส่งมาให้นะคะ เป็นฟ้าหลังฝน คนผิดพลาดกันได้ถ้าเป็นคนเก่านะ ถ้าหากคุณดูแล้วว่าเขาบ่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย ก็อยากให้คุณคิดพิจารณา แล้วดูซิว่าอภัยให้ได้ไหม แต่อภัยให้บ่ได้ก็ move on หาคนใหม่ค่ะนะจ๊ะ อันนี้นะคะไม่อาจจะตรงได้กับทุกคนนะ ฟังด้วยดุลวินิจวิเคราะห์วิจารณญาณเด้อจ้ะเด้อ แต่ถ้าอยากให้มันตรง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นโชคชะตาของคนฟังและอยากจะดูกับแม่หมอนะคะ ทักมาหาแม่หมอได้เด้อค่ะเด้อนะคะ ขอแสดงความยินดีนะใครมาเจอคลิปนี้คุณจะสมหวังในสิ่งสิ่งที่คุณเลือกไม่ว่าจะเป็นเก่าหรือใหม่นะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ ก่อนไปก็ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะ ขอให้สมหวังในรักนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า